ทันค่ะ เพราะว่ามาวันอาทิตย์
ทันสินะ สามวันสองคืนนะ
อ่าใช่นะคะ
ครับ
มาดูคุณชายรณพีร์เจมมาค่ะ หลังจากที่ชอบกีฬานะคะ หนุ่มคนนี้เป็นคนชอบกีฬา เล่นกอล์ฟเนี่ยก็เก่งค่ะ
อืม
มาติดอกติดใจในคิวบูในละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยค่ะ ตอนจับปืนเล่นเป็นทหารอากาศเนี่ยใช่ไหมคะ
ต้องใช้ปืนนะ
ใช่ค่ะ ก็ฝึกทักษะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ ไปติดตามค่ะ
มีโอกาสได้จับปืนโชว์คิวบู๊ในละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีร์ทำเอาหนุ่มเจมส์ มาร์ที่โปรดปรานกีฬา adventure อยู่แล้ว ติดอกติดใจหวนนึกถึงวัยเด็กที่เคยขอพ่อไปหัดยิงปืน ขอมาเรียนรู้วิธีการยิงปืนที่ถูกต้องอย่างจริงจัง งานนี้ลีลาการเล็งลูกกระสุนก็แม่นเป็นจับวางเข้าเป้าทุกนัด จนแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นการหัดยิงครั้งแรกค่ะ
สนุกมากคือสนุกแบบเราพอเรามา ในละครเราก็ต้องเป็นทหารใช่ไหมแล้วเราก็ยิงปืนแต่คือ ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเรียนแบบเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เรียนให้แบบจับอย่างถูกต้อง แล้วก็ยิงแบบแม่นๆ แล้วก็ยิงแบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำไปใช้ในละครได้นะแล้วก็จริงๆผมว่ามันเป็นกีฬานะครับ การยิงปืนเป็นกีฬาที่แบบดี แล้วก็ฝึกสมาธิของเราด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเจมแบบเนียบๆเนียบยิงยิงแบบแม่นๆครับในรณพีก็จะเป็นแบบยิงต่อสู้ครับผม
หนุ่มเจมส์ยังฝากบอกอีกว่าในละครคุณชายรณพีร์ยังจะมีฉากแอคชั่นเท่ๆ ที่คุณชายจะโชว์บทบู๊คุ้มครองเพียงขวัญตามสไตล์พี่นกฉัตรชัย ที่ไม่อยากให้แฟนๆพลาดชมค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน
เป็นสุภาพบุรุษจริง
อืม
ๆ เลยนะคะ ทั้งนอกจอในจอนะคะคืนนี้อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ครับ นี่ขนาดเพิ่งหัดนะครับเข้าเป้าหมดเลย
ค่ะแม่นขนาดนี้
สมแล้วที่เป็นพระเอกนะครับ
ค่ะ
มาที่กองละครสาบพระเพ็งของ